สวัสดีครับ วันนี้เรามาบริจาคของนะโรงเรียนโรงเรียนอย่างพี่
โรงเรียนบ้านแม่กองวะ
โรงเรียนบ้านแม่กองวะนะครับ
ตอนกลับมาอะไรไปลำไย
เอามากอกครับพี่ ข้าวหลาม
มือกล้องอ่ะทุกงานอ่ะ
น้ำดื่มอยู่ทางนี้นะรถ
ขายยังพี่
รถเชฟนะน้ำดื่ม
อ๋อครับครับ
คัดกรองก่อนเร็ว
บริจาคของนะครับ วันนี้มากับทีมงาน PO AIR นะครับ
ทีมงานทีมงานขำบัว
ทีมงานขำอยู่
ใช่เพื่อนอันนี้แล้ว
คัดกรองนะครับคัดกรองตอนนี้
เด็กๆจะต้องกินข้าวก่อน เราจะกินหลังที่เด็ก ก่อนประมาณเที่ยงหนึ่งถ้าใครหิวนะบอกผมนะผมมีเบเกอรี่มาชุดใหญ่เลยกินกันก่อนแล้วก็ช่วงบ่ายนี้จะมีกิจกรรมก็คืออ่าซ่อมป้ายเนาะโรงเรียนเนาะ แล้วบอกว่าสี พื้นถนนใครมีไอเดียอย่างเงี้ยเดี๋ยว บ่ายเนี้ยลงมือทำได้เลย แล้วก็เย็นนี้ ก็ไม่ต้องรีบครับ มีกิจกรรมรอบกองไฟ เด็กๆนะช่วงประมาณห้าโมงครึ่งถึงทุ่ม ครับแล้วก็แจกขนมแจกขนมเด็กทุกคนถ้ามีไอเดียที่จะสร้างกิจกรรมไหมเดี๋ยวมาคุยกัน ครับ ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอามายึดนะเราเอาดึก แล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าอ่ะใครที่ค้างไงนอนค้างได้นะครับพรุ่งนี้เช้าจะมีแจกผ้าห่มหมอนแล้วไปอีกโรงเรียนหนึ่ง โรงเรียนนั่นก็ห่างจากนี่สักสามกิโล ครับ แล้วเราก็ไปทำที่ที่โน่นที่โน่นนี่จะจะถึงเที่ยงก่อนเที่ยงที่เสร็จละ วันนี้มีของบริจาคมา สองลำรถคืออันนี้ลำรถแรกเราที่สองอยู่ตรงโน้น
อันนี้เห็นโรงเรียนหนึ่งนี่หรอ
อีกโรงเรียนหนึ่งพรุ่งนี้ เอาเอาเต็นท์มา เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงช่วงที่เด็กๆกินข้าวอ่ะมันร้อนเนาะก๋วยเตี๋ยวเราเดี๋ยวเราทุกคนก็ คือเราออนนั่งแล้วก็เอาไปเสิร์ฟเอา พร้อมเบเกอรี่แล้วพร้อมน้ำหวาน ต้องต้องรอก่อน
โอเคเนาะ
เดี๋ยวรอรอคืออย่างเดี๋ยวรอพิธีดีกว่า
แล้วแล้วกินเบียร์ตอนไหน
กินเบียร์
กินเบียร์ตอนไหน
สามโมง
พรุ่งนี้ กลับบ้าน เดี๋ยวนี้ลูกอยู่ที่ไข่เลย
คนมีกี่คนน่ะนี่คืออย่างว่าง
โอ้ นักนักนะ
เลี้ยงเลย
เลี้ยงเราเยอะหลายคนเลี้ยงกันขึ้นเลยส่งกันขึ้นเลย
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
เลี้ยงเลยลูกเลี้ยงเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ส่งกันขึ้นไม่ต้องเดิน
ถ้าช่องนี้กด dislike เลยช่องนี้
มาทำอะไรครับตอนนี้
มา
น่าเลี้ยงตอนเลย
เที่ยว
แล้วว่าคุกกี้แถวหนึ่ง
สองแถวสองแถวสองแถว
คุกกี้ที่มันเป็นไอ้เป็นแบรนด์นะที่มันไม่ใช่กล่องอ่ะ นี่ห่อเล็กอ่ะ
เบิร์ดเลย ผมสองแถว
อันนี้นักแก
โอ้ย
ส่งของกันนะครับ
ไประวังเล็กลัดเลย ไปคันนี้อีกทีนึง
นี่เอาอะไรลงบ้าง
อันนี้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถนนยาง
บวม
ถ่ายคนนั้นคนถ่ายก็ยังมันจะได้ออกกล้อง
เฮ้ย หัวน้อย ของบริจาคนะครับ มาถึงปุ๊บเข้าโรงครัวนะครับ
ครับ
แม่บ้านครับแม่บ้านแม่บ้านไบเกอร์ สีผมแต่ละคนนะครับ เกือบเกือบเกือบ นี่อยากกินอ่ะ ขนมเส้นเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวเอาหน้าอาจารย์นะ
จะโดนละ
อืม อืมน่าจะก็ สู้ๆผู้สาวก็มานะครับมาเยอะด้วย ถ่ายไปถ่ายผู้สาวกัน
กอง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 ไอ้ต้นเสือใช่ไหม
เอาเปลี่ยนตัวเนี้ย ต้องถอดออกแล้วเก้าสาม เอ็ม ได้
พี่โปให้ไปถ่ายหน้าโรงเรียนไหม
เดี๋ยวก็ไปถ่ายตอนเดินตามไพ่ก็ได้
ปิดแล้วนะ
ก๋วยเตี๋ยวอย่าเพิ่งตักนะลวกไว้ก่อนได้แต่อย่าเพิ่งตักเดี๋ยวขอทำพิธีแป๊บหนึ่งก่อน
นี่น้ำตาล แม่ครัวนะครับผม
แมนมาก่อน
มา
เดี๋ยวขอเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ กับข้าวเราจะให้ที่นั่งตรงนี้ก่อนแต่ยังไม่ทานข้าวเนาะเราขอ ให้ครูรับของอะไรแป๊บหนึ่ง เนาะ เตรียมเตรียมเตรียมพร้อมไว้ ไม่นานประมาณสิบนาทีก็จะเสร็จ
เดี๋ยวไปตำก่อนเลย ของใส่หน้าเลย
นอกเลยแสงเลย
ขอผู้ดำก่อนอ่าขอผู้ดำก่อน
ขึ้นเลยเด็กๆที่มาแล้วขึ้นมาทานก๋วยเตี๋ยวเลย โต๊ะว่างขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เริ่มนู้นก่อนนะ
ขึ้นมาเลยครับ มาเลยลูกขึ้นมาลูกขึ้นมาไม่ต้องอายลูกขึ้นมา เหลือเยอะแยะ ไปลูกมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย พี่ไกด์พี่ไกด์มายังพี่ไกด์
ค่ะตอนนี้สามารถเข้ามาได้เลยนะลูกนักเรียนที่ไม่ใช่โรงเรียนวัดแม่งวะนะคะหรือว่าน้องๆที่มานะลูกเข้ามาข้างในเลยนั่งชิดกันได้เลยนะคะ เอาเข้ามาเลยลูกเข้ามาเลย
ครับ ต้องขออนุญาตกล่าวนามผู้บริจาคนะครับ
ทาสีครับ เอาพี่โบไปไหม
ครับคนสร้างภาพครับ คนคนสร้างภาพเอง
ได้รูปได้รูปแล้วเขาห่ม
ก็ก็ใครเอาสีแดงห้อง
สีแดงสีแดงสีแดง สองหมื่นแปดมันงั้นผมพูดว่าได้แล้วเนาะไปเต่าโทรศัพท์
มอเล่นมอเล่นมอเล่นรีบรีบตามมอเล่นมอเล่น อย่าต้องให้เดือดนะ
โอ้ยมองหัวเลย
ลากินเหล้าอย่างอี้ ลากินเหล้าเมากันนี่
ไม่ ตอนตอนคืนนี่ไงพี่ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืมไหม
ลงอย่างหมาครับผม
ตอนเช้ามาเมาอย่างหมา
ไปเอาสีขาวก่อน สีเหลืองหมดอ่ะ
หนึ่งสอง เห็นค่ะเห็นค่ะ หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสองแบบทำท่าหน่อยไหมคะ
กดไลค์กดไลค์กดไลค์คุณน้องเห็นไหมกล้องเลยเห็นไหมยกขยับมาหน้า
กดไลค์ค่ะกดไลค์
เดินมาหน้าอีกนิดนึง
ก้อยมาดิ
นะคะ หนึ่ง
ทางนี้ทางนี้ อ่ะทางนี้เลยเออ
หนึ่งสองโอเคค่ะ
mini heart ไหม
mini heart mini heart ได้ค่ะ หนึ่งสอง การเสียนะคะหนึ่งสองลูกเย่ไหมคะ
เย่ นับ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 
เย่ได้อย่างนี้ หนึ่งสอง